สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
MJ Channel ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันกับ MJ เหมียวและก็ MJ จ้าค่ะ
ค่ะ MJ Channel ของเราใน EP นี้นะคะ พาไปดูเจาะลึกกันบ้างดีกว่าในแง่ของเทรนด์สุขภาพเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหเราพูดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละว่ามันมาแรง
ค่ะ
แล้วก็ยังคงเป็นดาวรุ่งอย่างต่อเนื่องในปี 2024 นี้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งในเทรนด์นี้เองเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ธุรกิจน้อยใหญ่ต่างๆเนี่ยนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกันได้ยังไงเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีทั้งตัวเลขทั้งภาพของการขยายความนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะคว้าโอกาสจากเทรนด์สุขภาพเนี่ยได้ยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าธุรกิจ wellness health and wellness เนี่ยนะคะ มันไม่ได้แค่จะจับกลุ่มเฉพาะ
ค่ะ
สมมติเราตั้งธุรกิจที่เมืองไทย เราจะจับกลุ่มเฉพาะคนไทยไม่ใช่ละ เดี๋ยวนี้มันก็กลายเป็นว่า เอ๊ะทำยังไงให้คนที่อยู่ประเทศอื่นๆเนี่ยมาเที่ยวไทยแล้วก็มาใช้บริการตัว
ใช่ค่ะ
Health and Wellness ด้วย
ใช่ เดี๋ยวนี้มันก็มีอารมณ์แบบธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
ถูกต้อง
คือเป็นแพ็กเกจที่เขาบินมาเพื่อรักษาพยาบาล เพื่อมาเสริม
บางทีก็มาเสริมความงามศัลยกรรม
เหมือนเราไงที่ไปเกาหลีเนาะ
ไปเกาหลีไง เราก็นอกจากเราจะไปเที่ยวแล้วเนี่ยบางทีเราก็นอกจากจะได้ซื้อของกลับมานะเราก็ได้ดั้งใหม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยได้ดั้งใหม่กลับมาได้คางใหม่กลับมาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นของที่เราไปซื้อจากเกาหลีมาค่ะคุณผู้ชม
พักฟื้นน่ะ เราก็ต้องอยู่ อ่ะใช่ ระหว่างรอ ถูก ใช่หรือบางคนก็คือ
ได้หุ่นใหม่
ตั้งใจที่จะไปอัพดั้งแต่ระหว่างรอมันก็ต้องรอพักฟื้นเป็นอาทิตย์อาทิตย์
ถูกเพราะก็จะต้องมีถอดนู่นถอดนี่ต้องเช็คว่าแผลเรียบร้อยไหม
ใช่เขาต้องเช็ค ระหว่างนั้นเขาก็ไปเดินช้อปปิ้งสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ถูกต้องเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะใส่เฝือกจมูกแล้วก็ออกไปเดินเมียงดงอะไรอย่างงี้
ก็ทำให้แหมเม็ดเงิน ใช่
บ้านเราก็เหมือนกันนะคะเราก็จริงๆบ้านเราอะ เสียอย่างหนึ่งถ้ามาทำศัลยกรรมแล้วต้องออกไปเดินข้างนอกอะมันจะร้อนแล้วเหงื่อมันจะออกไงคือถ้าอย่าง
ใช่ไหม ต้องเข้าห้าง
ไปเกาหลีนะคือมันเย็นไงมันก็จะแบบเดินแล้วมันก็จะไม่รู้สึกแบบเหนียวเหนอะหนะอะไรอย่างงี้
ใช่ นะคะ
นี่ประสบการณ์ตรงปะเนี่ยพูดแล้วดู
ยัง อยากจะไปอยู่เหมือนกันแต่ว่าโอ้โหตั้งใจนะแล้วก็จริงๆแล้วก็เหมือนมี
พูดแล้วดูแบบ
ผู้ที่รับทำเป็นที่ปรึกษาแล้วก็พาเดินทางไปเอเจนซี่เยอะมากนะคะ
โหเดี๋ยวนี้เอเจนซี่เยอะมาก เนี่ย ตรงนี้แหละมันก็ ธุรกิจ Health and Wellness บ้านเราก็ต้องมาแล้วเหมือนกันนะ
มาแรง มาบ้างนะคะมีข้อมูลมาบอกนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตลาดนี้นะคะจากทางด้านของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า
ค่ะ
SCB EIC นะคะที่ก็มองว่าธุรกิจสุขภาพแล้วก็
ค่ะ
Wellness หรือว่า Health and Wellness นะคะกำลังมาแรงเลยเพราะว่าตลาดนี้มาย้ำอีกทีนะคะมีขนาดใหญ่ ราวๆ 1.5 ล้านล้านบาท อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 นะคะ คิดเป็น 8% ของ GDP เลยนะ เมื่อประมาณ 5 ปีที่ผ่านมา อันนี้ 2567 แล้วนะเพราะฉะนั้น
5 ปีมันต้องโตขึ้นสิ
มันก็ต้องโตขึ้นนะคะ อย่างก้าวกระโดดด้วย เพราะว่าสังคมผู้สูงอายุที่เราพูดถึง
อันนี้เป็นเทรนด์หลัก megatrend
เรื่องของคนใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันมีอัตราสูงขึ้น ก็ในแง่ของโรคที่เกิดขึ้นนะคะที่บอกไปแล้วก็ในมุมของคนที่ก็เนี่ยใส่ใจสุขภาพอะไรต่างๆมากยิ่งขึ้น
ค่ะ และที่สำคัญก็มีเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยเป็นเทรนด์หลักๆที่ทำให้ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมันมีโอกาสเติบโตได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปมองเฉพาะกลุ่มธุรกิจสุขภาพและ
อืม ใช่ค่ะ
wellness แล้วก็เป็นกลุ่มที่เจาะลงไปเรื่องของด้านบริการและท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงนะคะตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ยหนึ่งเลยเอาใกล้ตัวก่อนธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเขาบอกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ได้แต่เฉพาะคุณผู้หญิงที่สนใจตอนนี้คุณผู้ชายเอง
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
กินคลีนกินแบบเพื่อสุขภาพมากขึ้น
อืม ใช่วัตถุดิบที่มันนำมาใช้ต่างๆ บางคนก็อาจจะเน้นในแง่ของความออร์แกนิ
ต้องออร์แกน
ิกต้องไม่มีสารพิษอะไรต่างๆปลอดสารมันก็ราคาสูง
ก ปลอดสาร low sodium
คือ low carb low cal อะไรต่างๆ
low มากก็ไม่ต้องกินเลย
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้ล้อเล่นล้อเล่นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือนอกจากนี้แล้วเนี่ยบางคนอ่ะฉันไม่ใส่ใจสุขภาพหรอกฉันอยากจะกินอาหารดีๆมันก็มีบริการที่ตอบโจทย์นะไปยืนรอหิ้วมาให้
เออบางคนมี อืม อืม อา
ไก่ทอดร้านนี้ very good สุกมากแต่ว่าคิวแบบประมาณรอ2ชั่วโมง
อา
ก็มีคนไปยืนรอให้
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มันจะเข้ามาเสริมเรื่องของอาหารการกินได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เราก็แนะนำว่ากินอะไรก็
อา
นิดนึงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงค่ะ
อาถ้ามีกำลังนะเริ่มตั้งแต่เร็วๆเนี่ยมันก็ดีนะคะเพราะว่าบางคนก็รู้สึกโอ๊ยเรายังอายุน้อยอยู่ก็ปล่อยปละละเลยเนี่ยเราก็จะมาพังเอาทีหลังแล้วก็จะแก้ยากแล้ว
อันนี้ก็คือ อย่างเราเนี่ยเราเลยวัยนั้นไปละแล้วเราก็จะให้คำแนะนำกับน้องๆหรือลูกๆหลานๆว่า
<chuckles> อืม อืม อืม
เริ่มตั้งแต่เร็วๆกิน่คือ
ใช
you are what you eat อ่ะคือ
อา อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ
Health และ Wellness ต่อกันเลยนะคะสำหรับอีกหนึ่งกลุ่มธุรกิจเลยนั่นก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ยิมต่างๆเดี๋ยวนี้เราเห็นเยอะขึ้นนะแล้วก็
ใช่
คือเดิมเนี่ยเราจะเห็นยิมใหญ่ๆนะอยู่ตามห้างตามอะไรเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นสตูดิโอเล็กๆนะคะแทรกอยู่ตามตึกตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นคือไม่ต้องทำใหญ่คือทำให้พอ
อืมๆๆใช่ อืม อยู่ตามตึกออฟฟิศ อา ค่ะ อืม
ตอบโจทย์
อืม
ของคนที่จะมาใช้บริการอย่างบางที่เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะแต่คือเขาเป็นแบบ
อืม เป็น weight training อะเป็นเครื่องมือมีเทรนเนอร์
มีเทรนเนอร์คนหนึ่งประจำอยู่แล้วก็มีอุปกรณ์
ใช่ เออแล้วก็เล่นเป็นกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะสตูดิโอสำหรับโยคะ
อา
อันนี้ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรมาก
พิลาทิส อา
เนี่ยคือเขาก็เดี๋ยวนี้มัน
ใช
คือ
่
ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะต้องบอกคุณผู้ชมว่าคือบางทีเราคิดเราจะไปมองภาพโอ้ต้องมีอุปกรณ์แบบ
อืม
นู่นนี่นั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยคือโฟกัสไปเลยว่าเรา
อืม จะเน้นอะไร
ออกกำลังกายเนี่ยจะออกยังไงนะคะ
อืม ใช่เพราะว่า
บางคนแค่ง่ายๆกระโดดเชือก
บางที่บางสตูดิโอหรือว่าตัวลูกบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้มันมีกิจกรรม
ร่วมกัน
ที่มันสามารถใช่ใช้พลังงานใช้ได้เหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มี
อืม ใช่
ท่าวิธีในการดีไซน์ออกมาแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทรนเนอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็มาทำเป็นรีวิวเป็นยูทูบเบอร์มากขึ้นสอนวิธีในการออกกำลังกายได้ที่บ้านนะคะแต่พอทำที่บ้านน่ะมันก็เหมือนไม่มีแบบแรงบันดาลใจไม่แรงจูงใจ
อืมค่ะ ไม่มีแรงจูงใจ ไม่สนุกจะให้มาเต้นแอโรบิกคนเดียวมันก็แบบ
ก็ มาต้องมาหาเทรนเนอร์ต้องมีคนมาช่วยดูว่าอะออกได้ถูกต้องถูกท่าถูกทาง
อืม ถูก อ่าถูกต้องอืม
ได้แบบสัดส่วนตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันก็ยังมาอยู่แล้วก็ยังมีอยู่เพราะก็เชื่อเลยว่าคือมันมีช่วงบางคนก็เหมือนแบบเออได้เรียนกับเทรนเนอร์เสร็จแล้วจบ10ครั้งอะไรอย่างเงี้ยกลับมาเล่นที่บ้านสักพักก็
อ่า
อุปกรณ์ก็คืออยู่ที่บ้านเหมือนเดิม
เบื่อ ก็คือบางลู่วิ่งก็เป็นราวตากผ้า
อืม ยอมรับว่าเสื้อผ้าในการออกกำลังกายอะ
อ๋อใช่ๆๆเออนี่นะมัน
เราซื้อมาเราต้องออกไปโชว์นะคะ
เออ
<laughs> ใช่ไหม
เราจะใส่อยู่คนเดียว
แล้วมันก็มีดีไซน์แบบเยอะม่าก
อาใช สวยนะบางทีเสื้อผ้าออกกำลังกายเนี่ย
สวย ใส่ไปเที่ยวได้
คือใส่ไปเที่ยวได้เลยอันนี้ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับการออกกำลังกายเนาะเพราะว่าเสื้อผ้าเราสวยแล้วเราต้องออกไปโชว์
ใช่ เออ อาถูก ถูกอะไรอย่างงี้นะคะ
เราก็ต้องออกไปให้
แล้วไม่ได้ถูกนะคุณ
โลกเห็น อ๋อจะแพงมากเพราะว่าเขาก็จะต้องมีแบบเทคโนโลยีระบายเหงื่อระบายแห้งเร็ว
แพงมาก ใช่ ความยืดหยุ่นอืม
หยุ่นกระชับ
เกี่ยวนะเกี่ยวนะ
เก็บทรง
อาถูก
หลายๆอย่างนะคะก็เป็นธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ที่เกี่ยวเนื่องแล้วเขาก็บอกว่าบางคนอาจจะไม่ชอบออกไปข้างนอกจริงๆอันนี้ก็เป็นแบบพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆที่จะแบบขายแล้วเอาไว้ใช้ให้ใช้ที่บ้านอะไรเงี้ยลู่วิ่งอาจจะแบบ
อืม อืมๆ อาก็มีเป็นแพ็กอา
เดี๋ยวนี้เห็นเขาเป็นแบบแค่พับทบเดียวนะคะเป็นพับแล้วเปิดออกมาแล้วก็
อาใช่ เออ
มีที่จับ
เก็บง่ายๆอานะคะ
ง่ายๆ นะ
ก็เป็นค่ะ
ถัดมา Health and Wellness อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของความงามนั่นเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิงแล้วนะ
อืม อืม
คุณผู้ชายบางคน่เนี่ย
ใช
จะบอกว่า
เป๊ะกว่าเราอีกนะคะคุณ
โบบ่อยกว่าฉันอีกนะโบท็อกเนี่ยบ่อยกว่าดิฉันอีกนะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเปิดกว้างไงคะ
<chuckles> เออ
LGBTQ+
BTQ+
ซึ่งต้องบอกว่าพี่ๆ LG ทั้งหลายเนี่ยคือเขา ทำนุบำรุงร่างกายเนี่ยดีกว่าเราอีกนะ
โอ้โฮ อาถูก
เพราะว่าแบบหน้านี่บางคนแบบลูกขุมขนไปไหนคะอะไรอย่างเงี้ย
อา
สวยๆแบบสวยๆหล่อๆดูดีทุกคนตอนนี้แบบ
ใช่ ค่ะ
คือ ก็ถามว่าง่ายๆทุกคนก็อยากดูดีแหละถ้ามีกำลังทรัพย์ทำได้ก็ทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตลาดที่คือไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้หญิงละมันเปิดกว้าง่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดตลาดมันก็เยอะขึ้นนะคะ
อืม ใช่ ใช อืม
สถาบันเสริมความงามตอนนี้ไม่ได้เป็นแต่เฉพาะโรงพยาบาลละคลินิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีละ
ใช่ ค่ะอะไรที่เหมือนแบบครบวงจรไปที่หนึ่ง
แทรกซึมไปตามทุกหัวเมืองพร้อมจะโจ่มตีเราทุกเมื่อ
ใช คือมันก็มีแหละคือถ้าความงามความงามเลยสำหรับคุณผู้หญิงมันก็อยู่แล้วแหละอ่ะหน้าผมเล็บ อะไรอย่างเงี้ยนะคะผิว
ต่อเนื่องขัดผิวหนวด
นวดขัดผิวหนวดตัวมันก็
หนวดหน้าเออ
ไปได้ มันก็อันนี้ของผู้หญิงตลาดของเขา มันยังมีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอขยับขยายมากขึ้นเนาะมีเพศชายมีเพศ
อื ม อืม
ทางเลือกนะคะ
ทางเลือกใดๆ
ก็เพิ่มตลาดเข้าไปอีกนะคะก็ต้องยอมรับว่าแหม
อืม
ไอตัว เทรนด์อะไรพวกเนี้ยนะคะก็บ้านเรานี่ก็
ไม่เป็นสองรองใครนะคะคุณ
ใช่ถือว่านำตลาดเหมือนกันนะเครื่องอะไรต่างๆเลเซอร์ที่เขาว่าดี
โลกมีเราต้องมี
เรามีแล้วก็ราคานี่ทำได้แบบว่าโอ้โห
ถูก คือราคาพอมันแข่งกันเยอะไงทุกคนก็พร้อมที่จะแบบ
จูงใจด้วย เออ และอัปเดตอะใหม่ๆ
ดั้มราคาลงมาแล้วก็เครื่องแบบ
ถูก
อ้าวนี่เครื่องอะไรเนี่ยมาใหม่อีกแล้วตามไม่ทัน
ใช่มาอีกแล้วถูกนะคะก็เรียกว่าแล้วเราก็เหมือนไปอัปเดตเทคโนโลยีจากต่างประเทศอะไรได้เร็วมากนะคะก็เลย
คุณเหมียวขอดูหน่อยดิฉันหาไม่เจอค่ะ
นี่เลยเชื่อมโยงไปเลยนะคะ
ถัดมา นวดแล้วสปาไงต่อเนื่องเดี๋ยวนี้เขาสปากัน
อ่า ใช่
ทุกหย่อมย่านะคือจะบอกว่าสปาไล่กันไปตั้งแต่เส้นผม
เออ
จรดปลายเท้าเลยนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
สปาเส้นผมเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำกันธรรมดามีแบบ take a nap นอนหลับ
อะใช่ใช่ใช่
แบบคุณ
ดิฉันน่ะอยากทำมากเลยคุณตอนนั้น
เฮ้ยมันสบายมากดิฉันเคยมีโอกาสตอนนั้นได้
ใช่ บางทีง่วงๆนะอยู่ออฟฟิศ
เขาเรียกอะไรเป็นคูปองสมน้ำหน้าคุณให้ไปทด
สำนักสมนาคุณ
สมนาคุณให้ไปทดลองใช้เฮ้ยคุณมันดีมากคือการที่เราแบบได้นอนแล้วแบบมีคนมาแบบ
มันนวดมา
นวดหัวลูบผม
ใช่ไหม
แบบ
อืม
คือมันหลับมันสบายแบบตื่นมาจากปวดหัวรู้สึกแบบเหนื่อยเมื่อยล้าคือมันแบบ
เขานวดใช่ไหมคะไม่ใช่คุณหลับใช่ไหมคะ
เอ้ยมันนวดด้วยแล้วเราก็มีโอกาสได้พักไปด้วยอะไรอย่างงี้ไง
เขานวดเขานวด อ๋อโอเค ใช่เขาก็มีแบบเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือออกมาผมสวย
ผลิตภัณฑ์ก็หอมกลิ่นเกินอะไรอย่างงี้นะคะคือ
ใช่ถูกต้อง
มัน เปิดแล้วก็แบบแยกเฉพาะทางนวดศีรษะ
อ่า
นวดหน้านะคะคอบ่าไหล่นวดหนูมีไหมมี
นวดหู ก็มีแค่หูไงของคุณสุภาพบุรุษไงตัดผมพร้อมแค่หูอะไรอย่างงี้
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อแล้วก็แบบไล่ลงมาสิใช่ไหมคะนวดตัวอโรมาหรือว่าจะนวดแค่แบบเท้าหรือจะสปองสปาเท้าสปามือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไปได้อยู่แล้วก็ยังมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
อ่า ค่ะ เล็บ เล็บอะไร อ่า
เพราะว่าบางที่ก็คือทำเป็นครบวงจรเลยหรือว่า ธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเริ่มอย่างจริงๆ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนในรถไฟฟ้าหรืออะไรก็เริ่มเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นเยอะขึ้นนะ
อืม ก็คือแบบจริงๆก็อย่างที่บอกแหละว่าไม่ต้องทำใหญ่คือมีพื้นที่
เล็กๆอ่ะ อืม
ตั้งเก้าอี้ได้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็คือถ้าเรามองอะไรให้มันแบบคือมองขาดมองให้มันเป็นธุรกิจได้มันก็สามารถทำได้อะนะเออใช่ใช่ถูกต้อง
เนาะ เออ อืม ทำให้มันมีกิมมิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ จะ หาอะไรทำเป็นของตัวเองนะคะแต่ก็
อา ไม่ต้องเริ่มใหญ่ไม่ต้องเริ่มใหญ่เริ่มไปเล็กๆน้อยๆกันก่อนก็ได้แล้วก็สุดท้ายเป็นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพซึ่งอันนี้มันก็เหมือนกับวนกลับไปที่เราคุยกันตั้งแต่แรกแหละว่า
ไม่ต้องไม่รู้จะเทรนอะไรยังไง อ่ะ ลองมาดู ค่ะ อืมอืม อืม
อาจจะเป็นแพ็กเกจพาไปเที่ยวด้วยคือ เคยเห็นนะบางที่เนี่ยคืออย่างเขา โรงแรมเขาค่อนข้างจะ private แล้วก็มีความเงียบสงบ
อืม
เขาก็จัดเป็นทริปเลยนะว่าแบบ
อืม
คือ เสริมสร้างสุขภาพกายและสุขภาพจิตมาเช้ามี โยคะมีคลาสโยคะบ่ายมี
อื ม
เจริญสติทำสมาธิมี meditation มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อาเออดี ค่ะ ใช่
มีทำ คลาส cooking อาหารเพื่อสุขภาพ
มันก็เหมือนเป็นศูนย์ wellness อะไรเงี้ยเนาะถ้าจำไม่ผิดก็จะมีแถวแบบปริมณฑล
อืม
คือเริ่มที่จะมีครบวงจรอะไรอย่างกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ใช่เขาก็ผนวกร่วมกันทั้งเขาบอกว่า
มาทำอาหารแล้วก็รับประทานด้วยกัน
ทั้งกายจิตใจแล้วก็แบบ
ใช่แล้วก็ได้พักได้ retreat พักผ่อนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เนาะมันก็ถือว่าเป็นการชาร์จพลังที่ดีนะคะคุณบางทีเจออะไรแบบวุ่นวายมากๆไปอยู่เงียบๆแบบ
เออ ใช่
คลาสคอร์สเล็กๆคลาสเล็กๆมีจำนวนคนไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย่
อืม ใช ค่ะ อันนี้พูดถึงคนในประเทศหรือว่าถ้าแบบเป็นต่างประเทศมาเขาก็สนใจนะเพราะว่าหาไม่ได้อะในบ้านเราถ้ามีก็น่าจะมีที่บาหลี
ได้จิบชายามบ่าย อ่าใช่ อืม ต้องบอกว่าการบริการคนไทยเนี่ย
เหมือนในหนังอะ อืม รถ
ไม่แพ้ชาติไหนยอมรับเลยว่าคนไทยเรื่องของจิตใจการบริการสถานที่
เออ ใช่เรื่องการบริการ เรื่องของสถานที่ใช่ อืม
คือ เอาเป็นว่าคือเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเยอะมากหรอกนะแต่ว่าก็จากที่สังเกตเราว่าคนไทยอ่ะเป็นคนที่แบบ
อืม
คือมีจิตใจให้บริการ
detail ละเอียดอ่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องอืม
นะคะนั่นก็เป็นเทรนด์ที่ต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
เกี่ยวกับเรื่องของ Health and Wellness แล้วก็นำไปต่อยอดนะคะในการเริ่มธุรกิจของตัวเองได้นะคะเอาไปสร้างกิมมิคเริ่มตั้งแต่เล็กๆก่อนก็ได้นะคะหรือว่าใครที่เอ๊ะอาจจะ
ค่ะ อืม อืม
เอามาผนวกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะทำให้มันเป็นครบวงจร
อาจจะเริ่มจากที่บ้านเราทำเป็นโฮมสเตย์เล็กๆเหมือนสมัยแต่ก่อนที่อัมพวานะมีแบบทริปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อื มๆ อาใช่เรายังนึกถึง ใช่ตื่นเช้าไปตักบาตร
บาทถูกอันนี้ก็อาจจะเสริมเรื่องของสุขภาพเข้าไปไงอาจจะมีการแบบมีนวดเพื่อสุขภาพมีอะไรทำอาหาร
เออ อา ใช่ แล้วก็ทำให้คนในชุมชนนี้เขาได้งานด้วย
เขาก็มีงานด้วยถูกต้องค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Health and Wellness นะคะเทรนด์สุขภาพนะคะที่นำมาพูดถึงขยายความให้คุณผู้ชมเนี่ยได้
อืม ค่ะ
มีไอเดียนะคะในการทำงานต่อไปค่ะใน
อืม ค่ะ
อนาคตนะคะถ้าหากว่าสนใจเกี่ยวกับเทรนด์ไหนนะคะให้เราไปหาข้อมูลมานะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะคะทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเราเนาะ
อืม อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ IG Facebook TikTok นะคะ รวมไปถึงอัปเดตกันทุกคลิปในทุกสัปดาห์นะคะ
ค่ะ
ประมาณวันศุกร์เราก็จะมาอัปเดตกันค่ะ
ใน YouTube ใช่ไหมเอ่ยค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็วันนี้เวลาของ MJ Channel หมดลงแล้วนะคะ คุณมะเหมี่ยวค่ะจ้า แล้วก็รวมไปถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ